สิพาพี่น้องไปหาแนวไว้ถ้ากินมื้ออื่นเช้าไผ่ซางมน แกะจากข้างบนลงข้างล่าง แบบนี้ ก็แกะกาบออกเลย มันจะง่าย เศร้าขมแล้ว หนวดปลาหมึกเทลงใส่เห็ด ตะไคร้ ฟักทองปลาทูหอม ถ้าบ่เฮ็ดจังซี่มันเป็นก้อน แกงใหม่ๆฮ้อนๆพี่น้อง สวัสดีครับ ตอนนี้ 4:30พี่น้อง 4 โมงแลงเนาะ ฮอดหน้ามาฮอดบ้านสวน มันตอนค่ำแล้วจะไปเฮ็ดงานแนวอื่นกับพ่อกระเทินพี่น้อง อยู่ไปตัดหญ้าตัดหยังก็บ่ได้ฝนตกดินพร้อม นี่หญ้าก็เงาเงาไว้แท้ๆนี่ตัดได้2 อาทิตย์นี่ถนนทางเดินทางยางนี่ในสวนนี่คือกัน หก เฮ้อ เอาฝนตกดินพี่น้อง สิพาพี่น้องไปหาแนวไว้ถ้ากินมื้ออื่นเช้าหาแนวกินมันมีหยังให้กินเนี่ย ว่าสิไปเอาหน่อไม้มาแกงมันสิมีบ่ไปเบิ่งไปเบิ่งไป เข้ากะพวกงามพี่น้อง ขังน้ำใส่ถิ่มไว้นี่น้ำเต็มอยู่ <laughs> ฝนตกดีดีพี่น้องอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนี่ <laughs> นี่เด้ ไผ่ซางมน นี่แหละพี่น้องเอาไปแกงก็ได้ กิมซุ่งพี่น้อง หนอกิมซุ่ง ตัดจังไดเลยนี่ <laughs> เอาทั้งนี้ทั้งนี้ ตัดต่ำๆพี่น้องมันจังสิบ่นั่น เกิดแหนงขึ้นมา ให้มันเกิดหน่อไม้ทั้งใต้ ส่ำนี่ก็เหลือกินแล้วพี่น้อง กินมื้ออื่นเช้าแล้วเนาะแกง ไป ฝนตก ฝนตก วิธีปอกมันง่ายๆ พี่น้อง นี่ ข้างๆ มันก็สิมีอัน ใบมันเนาะ นี่ติ่งใบเห็นอยู่นี่ เอามีดแซะเลยพี่น้อง แซะจากข้างบนลงข้างล่าง แบบนี้ แล้วก็แกะกาบออกเลย มันจะง่าย ล้างน้ำแล้วก็เอามาแต่งพี่น้อง บัดนี้ ของใดมันแก่ก็ตัดออกเนาะนี่ ลุงเลื่อยมานี่มันเอาฮอดเหง้ามันมาเลยเด้ เพราะว่าให้มันต่ำเนาะ เอาไว้สูงมันจะเป็นแหนง ตัดออก มันแก่ นี่ เอาไปถิ่มไปเลยนี่ นี่มันอ่อนนี่ เอาไว้แต่กิน แต่ซ้ำนี่ละน้อยไงก็ได้ สร้างมนต์คือกันนี่ ตัดถิ่ม นี่ได้ซ้ำนี่ นี่เอาถิ่ม นี่ซ้ำนี่ เอาถิ่ม อันนี้ <laughs> ถิ่ม ได้บ่หลายดอกพี่น้องแต่ตอนนี้แหละนี่พอได้แกงหนึ่ง ได้แกงหนึ่งพอดีแหละนี่ <laughs> นี่อันทิมนี่หลาย หลายก็เอาไว้แต่กิน ฝานพี่น้องมีดต้องคมๆจักหน่อยเด้อเนี่ยฝานตอนใหญ่ๆเติบแต่ให้มันบางจักหน่อย เฮาบ่สับเฮาสิแกงเด้อ ฝานเป็นตอนบางๆ ตอนใหญ่แต่มันบางพี่น้อง ฝานเสร็จแล้วก็เอามาล้างน้ำพี่น้อง เอามาล้างน้ำเอาไอ้น้ำขมๆมันออกเนาะยางน้ำขมๆมันร้อนหน่อไม้มันสดๆอยู่ เสร็จแล้วก็มาต้มพี่น้อง เดือดแล้วพี่น้อง ต้มไปเรื่อยๆ ต้มมาประมาณครึ่งชั่วโมงพี่น้อง เอาหาตอนมันหนาๆขึ้นมา ซีมเบิ่งเอาอันนี้บ่ได้เห็น <laughs> ตอนมันหนาๆจักหน่อยพี่น้องมาซีมเบิ่งมันเซาขมไป เซาขมแล้ว รินน้ำต้มออกแล้วก็ล้างน้ำพี่น้องเอาน้ำมันขมๆมันออกเนาะนี่มันก็จะได้หน่อไม้ต้มแล้วขาวๆจังซี่ล่ะพี่น้อง เอาปิดฝาไว้ ถ้าแกงมื้ออื่นเช้า สวัสดีกันยามมื้อเช้าพี่น้อง สิพาเฮ็ดแนวกินกินข้าวเช้าหลังจากเมื่อวานนี่ไปสับหน่อไม้เนาะ มาต้มไว้แล้ว สิพาแกงหน่อไม้กินเช้าพี่น้องมื้อนี้ นี่หน่อไม้ที่ลุงต้มไว้ เนาะ แล้วมีเครื่องปรุงเตรียมไว้เบิดแล้ว อันนี้ หนวดปลาหมึกพี่น้องแช่น้ำไว้เด้อนี่เด้อแช่น้ำไว้ให้มันอ่อน อันนี้ก็หมากฟักทองใบมะกรูดตะไคร้ พริกสด อันนี้เห็ดซื้อมาจากตลาดเนาะ ปลาทูหอมพี่น้องเอามาปิ้งหรือมาอบหรือมาแกะเอาแต่เนื้อมันเอาก้างมันออก ผักชะอม ผักอีตู ข้าวเบื่อพี่น้องข้าวเบื่อคือหยังข้าวเบื่อก็คือ ข้าวสารที่เฮาแช่น้ำเนาะข้าวเหนียวเนาะแช่น้ำมันอ่อนๆแล้วก็มาตำพี่น้องแล้วก็มาแช่น้ำไว้ละลายคันบ่ซั่นมันสิเป็นก้อนพี่น้อง สุดท้ายนี่คือยานาง ลุงยองยองยอง เอาทั้งยานางทั้งวัสดุต่างๆนี่บ่ได้ซื้อหลายดอกพี่น้องได้ซื้อตั้งแต่หมากฟักทองได้ซื้อ เห็ด ปลาหมึกหนวดปลาหมึกก็ไปทะเลซื้อมาเนาะ มาไว้กินกับปลาทูหอมนี่ล่ะนี่แหละคือเครื่องปรุงเนาะอันกะ มีปลาร้า ปรุงเอาเองพี่น้องต้มเอาเองปรุงเอาเองแล้วก็น้ำปลา มาเฮ็ดกินกันบัดนี้ เครื่องเคียงที่เตรียมไว้ก็เอาลงใส่ละพี่น้องปลาหมึกหนวดปลาหมึกเทลงใส่ เห็ด อยากหยังก็ซื้อมาใส่พี่น้อง ใบมะกรูดใส่เป็นใบๆจังซี่ละมันจังเอาออกง่าย ตะไคร้ ฟักทอง ปลาทูหอม สุดท้ายมันข้าวเบื่อพี่น้อง ถ้าบ่เฮ็ดจังซี่มันเป็นก้อน นี่เฮาต้องละลายน้ำแล้วมันจังบ่เป็นก้อน น้ำยานางกรองพี่น้องเอากากมันออกมาเฮายองๆแล้วกากมัน มีดอยู่ ก็สิได้ประมาณนี้แหละพี่น้อง คนๆมึงดู คันเห็นว่าน้ำมันหน่อยก็เติมน้ำไปเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวลุงสิต้มซะก่อนให้มันผักมันยุบซะก่อน ว่าน้ำมันสิหน่อยจะหลายส่ำใดคันมันหน่อยก็ยังค่อยเติมเอา เอาขึ้นต้มบัดนี้ เริ่มใส่ปลาร้าพี่น้องใส่ปลาร้าจักหน่อยจะฝ่าใส่หลายได้อมันสิเข้มเข้มมันเอาออกบ่ได้ว่าเฮาใส่ปลาหมึก ใส่ปลาทูหอมไปแน่แล้ว ซ้ำนี่ซะก่อน ปลาร้านิดเดียว เพราะมันเดี๋ยวหอมเติมกัน เพราะ ถ้ามันจางยังเอาใส่ไหม เดือดแล้วพี่น้อง ลุงเอาน้ำเติมใส่แล้วเด้อ น้ำมันหน่อยอย่ามันไหม้ก้น เอาชิมดูเป็นไง จืดจักหน่อยพี่น้อง ปลาร้าเติมเข้าไป ใส่ปลาร้าแล้วชิมดูอีก สุดยอดพี่น้องไอ้แซ่บครับ <coughs> ปิดไฟปิดไฟ เสร็จแล้วก็เอาผักขาพี่น้อง ลงใส่น้ำหลังกันเราใส่พร้อมกันนี่มันจะบ่มีกลิ่น มันจะจืดไปเลยวันเถอะ นี่ ฮ้อนๆก็เอาโรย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 ลงไป ผักขา ผักอีตู โรยลงไป แล้วก็คน มันจะได้มีกลิ่นหอม ชิมดูอีกที โอ้ยพี่น้องเลย สุดแซ่บ ใส่ผักขาใส่ผักกันอีตูเหรอ หอมแท้ๆไปกินข้าวกันนี่ <laughs> เอาเบิ่งกับข้าวเช้านี่บานนี่
กับปีกล้วยด้วย
นี่แกงหน่อไม้แกงเราว่าหันเนาะนี่ อันนี้แจ่วแม่บ้านผู้ตำ อันนี้หมกหน่อไม้ใส่ปีใส่หมูพี่น้องฝีมือลุงเอง อันนี้ก็แจ่วที่บ่เผ็ดให้ตา ทอดไข่เจียว อันนี้ของหวานผลไม้อยู่สวนนี่ละหมากมีจำปากรอบหอมแซ่บ เนี่ยคุณตากับคุณยาย มากินข้าวกันนี่
ยังไม่ได้ล้างนะ เป็นไงคะแซ่บบ่
เปิดแอร์บ่
เปิดอยู่
เปิดแอร์แต่ว่า
แกงไม่ห่อนๆพี่น้อง แซ่บครับพี่น้องเอ้ย สูตรนี้สุดยอดเลย
คุณแม่ลองชิมของคุณดู แกงหมูแจ่วบ่ล่ะ
เดี๋ยวปีกดิบบีบบักนาวสักหน่อยคักแต่แท้
อืม หมกหน่อไม้อร่อย